จะได้ไปตั้งแคมป์กลางป่าแล้วดีใจชะมัดเลย
บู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 
โบโบหยุดก่อนฉันเจ็บหมดแล้วเนี่ย
บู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 
โอ้ โหดังแป้งแป้งแป้งเลยโบหยุดได้แล้ว
โบหยุดก่อนเดี๋ยวหัวพี่ฝนน่วมกันพอดี
<laughs> พวกปิ๊กช่วยบอกโบแล้วเข้าว่าดีใจพอก่อนฉันเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ฉันเองก็ดีใจอยู่เหมือนกันโบหยุดก่อนโบ
แล้วนั่นถืออะไรกันมาเนี่ย
เอาก็กระเป๋าใหม่แล้วก็อุปกรณ์สำหรับหุงข้าวทำอาหารเนี่ย
อ๋อเออใช่อันนี้คือหม้อสนามใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วล่ะเขาเรียกว่าหม้อสนามพี่ฝน
โอ้แล้วตอนนี้เราเก็บกระเป๋ากันมาเรียบร้อยแล้วอยากจะบอกว่ากระเป๋าโบ้ใบใหม่สีเหลืองสวยชะมัดแหละ
โบ
<laughs> โบ้นี่ดีใจมากกว่าเพื่อนเลยนะ
แล้วนี่เราจะไปกันแค่สี่คนเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอโชว์กระเป๋าก่อนพี่เอกมีกระเป๋าเหมือนแตงโมแหละ
ไหนกระเป๋าแตงโม
นั่นไงกระเป๋าข้างหลังเหมือนแตงโมแหละ
อ๋อพี่เอกเลือกสีเขียวแต่สีเขียวล้วนไม่มีมีแต่สีเขียวกับสีแดง
โอ้สวยมากเลยเหมือนกับลูกแตงโมเลยนะเนี่ย
แต่ข้างในไม่มีแตงโมอยู่เลยนะ
<laughs> มีหน้าพี่ฝนเก็บใส่กระเป๋าไปเรียบร้อยแล้วส่วนของพี่ฝนเป็นสีฟ้ากับสีชมพูพวกปิ๊กกระเป๋าของนายสีอะไรงั้นเหรอ
นี่ไงสีม่วงเนี่ย
โอ้โหเท่มากๆเลยมีการหิ้วกระเป๋าแล้วก็หม้อสนามไปด้วย
ฉันพร้อมมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย
โอ้เป็นไปได้ยังไงปุ๊กปิ๊กนายนั่งหน้า
ฉันนั่งหน้าได้ดิก็เจ้าโบ้นั่งหลังอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวปกติแล้วพ่อจะนั่งข้างหน้าไม่ใช่เหรอ
ดีแล้วให้ฉันได้นั่งมั่งเถอะ
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะจอดตรงนี้ก่อนนะ
พี่ฝนจะจอดคุยกับเจ๊เขาเหรอ
ไม่ใช่นะเจ๊เอาไว้ว่าวันนี้เราจะไปตั้งแคมป์ข้างบนภูเขาน่ะ
เจ๊เนี่ยนะ
ใช่แล้วเจ๊ก็บอกว่าเขาอยากจะไปเที่ยวมั่งยืนแต่ทางม้าลายเขาเบื่อ
แล้วใครจะมาเดินทางม้าลายอ่ะ
เจ๊คะพร้อมไปหรือยังคะ
เจ๊ครับพี่ฝนเขาบอกว่านัดเอาไว้อะครับ
อ๋อนั่นเรื่องอะไรล่ะจ๊ะ
อ้าวก็ที่เราจะไปตั้งแคมป์ข้างบนเขากันไงครับ
อ๋อนึกได้แล้วนึกได้แล้วอืมไปตั้งแคมป์บนเขาอยากไปมาตั้งนานแล้วเดี๋ยวทางม้าลายให้เพื่อนมาเดินข้ามก็แล้วกันนะ
แล้วใครมาเดินข้ามเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวมีเพื่อนคนใหม่เขามาเดินข้ามแทนนะจ๊ะ
พร้อมยังพร้อมยัง
โอ้โหโบปุ๊กปิ๊กนายไม่ไปไหนเลยเหรอ
อ่าฉันต้องรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหลง
เดี๋ยวก่อนนะ เจ๊เจ๊ไปอยู่บนรถแบบนั้นไม่ดีนะอันตราย
อ้าวปกติเขาก็กระโดดเกาะแบบนี้อยู่เรื่อย
อืมเราจะให้ฉันไปนั่งตรงไหนนั่งข้างในโบกับปุ๊กปิ๊กก็เต็มไปหมดแล้วเนี่ย
แล้วจะโทรไปหาใครเนี่ยพี่ฝน
อืมรถไม่พอเดี๋ยวพี่ฝนโทรไปหาอาจารย์ม่าเหมียวดีกว่า
อาจารย์ว่าเหมียวเนี่ยนะ
ใช่แล้วขอยืมรถอาจารย์ม่าเหมียวหนึ่งวันจะไปตั้งแคมป์บนภูเขานะ
เรื่องขอยืมรถก็อย่างหนึ่งแล้วแล้ววิ่งมาหาอ้าว
นี่ไงหารถ
เขาอยู่นี่เหรอ
ใช่แล้วเขาบอกว่าเขาจอดรถไว้ตรงนี้น่ะ
เออพี่เอกก็นึกว่าจะวิ่งมาหาอาจารย์ใหญ่เขาทำไมอ่ะ
พวกเป๊กมาเร็วๆเข้า
รอฉันด้วยเด
อืมอาจารย์มะเหมียวคะรถพร้อมแล้วใช่หรือเปล่าคะ
ใช่แล้วล่ะครับผมเตรียมรถไว้ให้แล้วจะไปไหนกันล่ะครับนั่นนะ
เดี๋ยวก่อนพวกเธอจะไปไหนกันงั้นเหรอไม่เห็นบอกฉันสักคำหนึ่งนะมะเหมียว
แล้วพี่ฝนจะทำอะไรเนี่ย
อาจารย์ใหญ่คะคือว่าพวกเราจะชวนไปตั้งแคมป์บนภูเขาไปด้วยกันหรือเปล่าคะ
ฮะตั้งแคมป์เหรอ
อาจารย์ใหญ่หยุดก่อนสิคะ
อ้าวถ้าหยุดแล้วใครจะเดินอ่ะ
อาจารย์ใหญ่จะไปตั้งแคมป์บนภูเขากับเราด้วยหรือเปล่าคะ
ยังไม่เคยขึ้นไปตั้งแคมป์เลยนะ
งั้นก็ไปกับพวกเราก็แล้วกัน
ก็ดีเหมือนกันเนาะ
อาจารย์มะเหมียวจะไปด้วยหรือเปล่าคะ
อาจารย์ว่าเหมียวไปหรือเปล่าครับ
ไม่ไปมะเหมียวคือว่าฉันจะต้องไปส่งของที่ต่างเมืองนะมะเหมียวเดี๋ยวคราวหน้าค่อยไปก็แล้วกันนะ
อ้าวแล้วเราเอารถไปได้ใช่ป่ะเนี่ย
เอาไปได้เลยฉันมีหลายคันนะมะเหมียว
พี่ฝนไปไหนอีกแล้วอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวไปชวนเพื่อนพวกเราก่อน
เดี๋ยวก่อนดิอย่าวิ่งเร็วฉันมอสนามมันตีหน้า
แล้วกันนะพวกเป้งนายก็วางก่อนก็ได้นี่นะ
วางเดี๋ยวลืม
โอ้โหตั้งใจจะไปมากเลยนะเนี่ย
ฮะจะชวนไปตั้งแคมป์ใช่ไหมครับ
ตั้งแคมป์ที่กลางป่าบนภูเขาใช่ไหมจ๊ะเอางั้นฉันไปด้วยก็แล้วกันชอบมากเลยเรื่องเที่ยวเนี่ย
นี่เราคุยกันเสียงไม่ค่อยดังใช่ไหม
ฮะคุยกันเสียงไม่ดังเลยเขารู้กันหมดโรงเรียนแล้ว
ฉันรู้แล้วแหละได้ยินมาตั้งแต่หน้าทางเข้าประตูโรงเรียนนู่นเลยนะ
งั้นเธอก็ไปกับฉันก็แล้วกันเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ก่อนเน่เราจะต้องใส่ชุดให้ธรรมะทแมนแล้วก็ตามสีของแต่ละคน
เดี๋ยวก่อนทำไมฉันต้องเปลี่ยนชุดด้วยล่ะ
เอาถ้าไปชุดชุดแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเราจะต้องไปวิ่งเล่นกันบนภูเขาไง
นี่เธอจะไปวิ่งเล่นบนภูเขาเหรอจ๊ะ
ถูกต้องเลยฉันจะไปตั้งแคมป์ยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้โหยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่แล้วล่ะค่ะพอเอาไปด้วยกันนะคะมีผู้ใหญ่ไปด้วยเราจะได้ไม่ต้องกลัวอะไร
เดี๋ยวก่อนจะลากแขนฉันดิฉันถือของหนักมากเลยอะเนี่ย
อ๋อไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะพวกปิ๊กเรายังไม่ได้หุงข้าวซะหน่อยนึงนะ
ก็รู้แหละแต่มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ยทำไมไม่ทำอันเล็กๆให้แมวมั่ง
ก็มีแต่อันเท่านั้นนี่นาอาจารย์มะเหมียวไม่ไปด้วยจริงๆหรอคะ
โอ้พวกเราต้องไปส่งของนะครับ
อ๋อโชคดีโชคดีขอให้สนุกกับการตั้งแคมป์กลางป่าก็แล้วกันนะมะเหมียวแต่อย่างหนึ่งต้องระวังไว้ด้วยนะมะเหมียว
ระวังอะไรอะครับอาจารย์
เออฉันไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ดูท่าทางข้างบนนั้นน่าจะมีอะไรบางอย่างด้วยนะมะเหมียว
โอ้มีหลายอย่างเลยล่ะครับเดี๋ยวพวกเราถ่ายรูปกลับมาฝากนะ
อ๋อได้เลยได้เลยนะมะเหมียวเดี๋ยวคราวหน้าลุงไม่รู้กับเราเนี่ยจะต้องไปด้วยกันนะมะเหมียว
ได้เลยครับอาจารย์มะเหมียว
พี่เอกขับรถดีๆหน่อยนะ
ก็พยายามอยู่ว่าแต่ว่าไปทางไหน
อืมเขาบอกว่าจะต้องลอดอุโมงค์ฝั่งนี้ไปนะ
อุโมงค์งั้นเหรอ
ใช่แล้วลอดอุโมงค์ไปอุโมงค์ฝั่งนี้นี่นี่นี่เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเนี่ยนะ
ใช่แล้วเลี้ยวขวาแล้วก็ลอดอุโมงค์ตรงนี้ไปดูท่าทางน่าจะอยู่ข้างหลังปราสาทนะนะ
เมื่อยอ่ะขับยากด้วยคันเนี้ย
มาแล้วเข้าตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วล่ะ
นี่ตรงไหนของปราสาทเนี่ย
นี่ไงข้างหลังปราสาทเออเออเอออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อน เพื่อนเราหายไปไหนน่ะ
เอออ้าวจริงดิหายไปได้ไงอ่ะ
หรือว่าจะเป็นความลับอะไรบางอย่างที่อาจารย์มะเหมียวเขาบอกไว้หรือเปล่า
แต่เขายังเกาะอยู่เลยนี่นาอ้าว
เออเขามาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
แล้วนายมาทำอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ
เออแปลกชะมัดเลย โอ้ไม่เคยเจอมาก่อนขับรถมาอยู่ดีๆมาอยู่ตรงข้างหน้าเราก่อนเฉยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้วไหมเล่า
พี่ฝน
ว่าไงเหรอ
ตอนนี้สภาพรถของเรา
<laughs> เละเทะมากเหรอ
เดี๋ยวค่อยเอาไปซ่อมคืนให้อาจารย์มะเหมียวแล้วกันนะ
โอ้โห ข้างบนนี่บรรยากาศดีชะมัดเลยนะเนี่ย
ลงมาได้แล้วนะทุกคน
พี่เอกพี่เอกพาลงมาหน่อยแล้วเข้า
อ้าวเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ติดบั๊ก
บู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 
บ้อลงไปก่อนฉันหนักมากเลยนะตอนเนี้ย
เจ้าบอลงมาได้แล้วฉันต้องขึ้นไปอุ้มแทนต่างหาก
<laughs> นายจะต้องให้ฉันอุ้มต่างหากล่ะปุ๊กปิ๊ก
เหมือนกันละนะ
มาปุ๊กปิ๊กมานี่เร็วดูท่าทางนายจะหนักน่าดู
ที่นี่สวยมากเลยนะครับ
อ๋อเออใช่จริงด้วยนะสวยมากเลยดูเหมือนว่าน่าจะอยู่จุดที่สูงที่สุดในเมืองซากุระแล้วนะเนี่ย
เป็นไปได้แล้วนะฉันไม่เคยขึ้นมาถ่ายหนังบนนี้มาก่อนเลยอ่ะ
งั้นเรามาสำรวจกันดีกว่านะว่าข้างบนนี้เขามีอะไรให้เราเล่นบ้างนะ
สูงสูงข้างหลังนั่นอะไรอ่ะพี่ฝน
ไม่รู้สิไม่น่าจะเออเออเอออะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน นี่อะไรเหรอ
กอหญ้า
ฮะ <laughs> ฮะกอหญ้าเหรอ
เป็นกอหญ้าที่แบบขยับไปขยับมาได้ด้วยอ่ะ
โอ้แปลกชะมัดเลย แต่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ปกติแล้วมันอยู่นิ่งๆไม่ใช่หรอ
หรือว่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่ในกอหญ้าพวกนี้หรือเปล่า
เดี๋ยวค่อยมาค้นหากันคราวหน้าแล้วกันนะ
มาเดี๋ยวก่อนนะ ตรงนั้นคืออะไรนะ
เหมือนจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่หนึ่งต้นนะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอเราวิ่งเข้ามากอหญ้างอกเฉยเหรอ
กอหญ้างอกอัตโนมัติเหรอ
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
อ๋อนี่ไง
คืออะไรเหรอ
ชิงช้าลังนก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นไปหน่อยก็แล้วกันฮึบกระโดดไม่ถึงนี่ใช้เจ็ตแพ็คเหรอ
นี่เราต้องขึ้นเจ็ตแพ็คเพื่อขึ้นไปนั่งเนี่ยนะ
โอ้ สบายแฮะ
ก็สบายอะดิแบบนี้นอนสบายเลยเนี่ย
<laughs> อยากมีแบบนี้ในชีวิตจริงจังเลยนะ
แต่ว่าสูงเกินแบบเนี้ยปีนขึ้นไม่ไหวนะ
ต้องลงมาให้ต่ำๆหน่อยดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายไปไหนแล้วนี่
ฉันก็อยู่ข้างล่างนี่ไง
ฉันเหมือนฉันเห็นอะไรบางอย่างที่หางตาเมื่อกี้นี้ด้วยล่ะ
อะไรไปอยู่หางตา
เดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนมันจะแกว่งแกว่งได้นะ
อะไรแกว่งได้อะ
อ๋อนั่นไง มีชิงช้า
อ๋อแสดงว่าต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่รวมชิงช้าทั้งสองอย่างเอาไว้
โอ้ดีจังเลย
อ้าวผอ.ขึ้นไปซะแล้ว
เดี๋ยว ผอ.ขึ้นมานั่งเฉยสงสัยจะนึกถึงความหลังสมัยยังเป็นเบบีเป็นเด็กหรือเปล่าคะ
สมัยเป็นเด็กนะผอ.เล่นชิงช้าทีละสิบตัว
ชิงช้าทีละสิบตัวคืออะไร
เพราะว่าสมัยก่อนเพื่อนผอ.มีสิบคน
ชิงช้าทีละสิบ <laughs> ไม่เข้าใจ
แล้วผอ.ก็เอาชิงช้ามารวมกันสิบตัว แล้วผอ.ก็ขึ้นไปบนชิงช้าสิบตัว
โอ้ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่แบบว่าตอนนี้พวกเราได้มานั่งชิงช้าว้าวลมเย็นดีชะมัดเลยนะเนี่ย
นึกถึงสมัยก่อนเลย
สมัยตอนไหนเหรอคะ
สมัยตอนที่ผอ.ยังเป็นเด็กเล็กๆ
โอ้ยังเป็นเด็กเล็กๆแล้วก็เป็นหนุ่มๆใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมพวกเราไม่เคยนั่งชิงช้าแบบนี้มาก่อนเลยเนี่ย
เอาเอาพี่เอกไม่เคยนั่งเหรอ
พี่เอกเคยนั่งแต่ชิงช้าที่สนามเด็กเล่นนะที่เป็นเหล็กอะออดแอดออดแอด
อ๋อพี่ฝนเคยนั่งนะแบบเนี้ยที่บ้านพี่ฝนมีต้นไม้ใหญ่ไง
บ้านพี่เอกไม่มีต้นไม้ แล้วก็ในเมืองนี่ก็ไม่มีต้นไม้ใหญ่ขนาดนั้น
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามานั่งที่นี่ก็แล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนั่นอะไรนะ
นี่แหละที่พี่เอกบอก
บอกว่าอะไรหรอ
บอกว่าข้างหน้าเนี่ยมีสิ่งก่อสร้างสูงๆ แล้วก็ตรงนี้มีเต็นท์รอรับเราด้วยเนี่ย
มีสิ่งก่อสร้างสูงๆแล้วก็มีเต็นท์ด้วยงั้นเหรอ
เต็นท์นี่นอนได้สบายเลยแถมตื่นมาก็มาปิ้งอะไรกินตอนเช้าได้ด้วย
อ๋อเดี๋ยวก่อนโอ้จุดเตาได้ต่างหากนะเนี่ย
เตาก็ดีมากเลยนะ แค่เดินเข้าไปใกล้ๆก็ติดแล้วเหรอ
เอาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าติดแบบนี้เดี๋ยวไฟจะไหม้หรือเปล่า
มันก็ต้องดับก่อนดิ
<laughs> เอาต้องดับไฟก่อนนะพวกเราเพื่อความปลอดภัยอยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่มีเต็นท์เดียวนะมีหลายเต็นท์ด้วย
อยู่กันสามสี่เต็นท์เลยนะเนี่ย
มันดีชะมัดแถมมีแม่น้ำแล้วที่สูงสูงข้างหลังนั่นคืออะไรงั้นเหรอ
ก็อันนั้นแหละที่พี่เอกบอกว่ามันแปลกๆอ่ะ
อืมงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวถามเพื่อนดีกว่าว่าข้างหลังนั่นก็คืออะไรอะนะ
อืม เป็นสิ่งก่อสร้างทำด้วยไม้อะนะ มีสองอันน่ะ
เดี๋ยวให้เพื่อนคอมเมนต์มาบอกดีกว่าว่าจะมีความลับอะไรที่นี่เออเออหรือเปล่านะ
อะไรพี่ฝน
มันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเหรอ
เสียงอะไรอ่ะ
นี่ไง เสียงอะไรก็ไม่รู้ อยู่ในกอหญ้าผิวสวัยอันนี้น่ะ
แล้วจะเดินเข้าไปทำไมล่ะ เสียงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ฉันก็อยากจะรู้นี่นาปุ๊กปิ๊ก
อ้าว แล้วถ้าเกิดเป็นงูจะทำไงอ่ะ
เออเออเออเป็นไปได้แฮะแต่ว่าถ้าเสียงงูพี่ฝนก็จะต้องรู้สิเพราะว่าเคยได้ยินเสียงแบบนี้มาก่อนแต่แต่อันเนี้ยในกอหญ้าเนี่ยมันไม่เคยมีไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ
หรือว่างูเขาจะต้องร้องว่างู
ฮะจริงเหรอ
โอ้โหนี่อะไรเนี่ย
<laughs> อันนี้คือแคมป์ไฟหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนมันไม่ใช่แคมป์ไฟแล้วพี่ฝน
แล้วอันนี้คืออะไรเหรอ
อันนี้เขาน่าจะเรียกว่าอภิมหาอมตะแคมป์ไฟ
<laughs> ทำไมสูงขนาดนี้นะพวกเรา
ใหญ่เกินไปแล้วนะเนี่ย
พอถ้าจุดเข้าไปแล้วลืมปิดนี่มีหวังไฟไหม้แน่นอนเหรอ
อ่าแล้วเพื่อนๆเราทำอะไรอยู่ตรงชิงช้า
ฮะเดี๋ยวก่อน พ่อออขาเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรหรอกเนี่ยผอเล่นแบบนี้บ่อยตอนเด็กๆอะ
เดี๋ยวพ่ออพ่อเล่นแบบนี้ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะคะ
โอ้ไม่เป็นไรผอยังแข็งแรงอยู่นะจะบอกให้
เดี๋ยวจะเกิดอันตรายเล่นแบบนี้ไม่ดีนะคะ
จริงๆมันก็ไม่ดีจริงๆนั่นแหละแต่ว่าผอก็นะผอเล่นไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวลงแล้วกัน
งั้นลงมาก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะเกิดอันตราย
แน่ฉันเล่นมั่งก็เล่นมั่ง
อ่ะปุ๊กปิ๊กนายขึ้นไปเล่นตอนไหนเนี่ย
<laughs> อ่าฉันก็อยากเล่นของฉันมั่งอะเด้
เอาให้โบ้ผักด้วยงั้นเหรอ
บูบูบูบ
โอ้โห
ู
โบ้ว่าไงนะปุ๊กปิ๊ก
โมบอกว่าเมื่อไหร่จะเลิกสักทีฉันจะไปย่างไก่กินแล้ว
อ๋อจะไปย่างไก่กินงั้นเหรอ
บู
งั้นเดี๋ยวเราเล่นชิงช้าแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ไปตั้งแคมป์กันดีกว่านะ
ได้เลยพี่ฝน
ผักสูงๆหน่อยเร็วเข้า
ฮึบ
ดีจังเลยนะได้มาตั้งแคมป์กลางป่าแบบนี้มีความสุขจัง